สดชื่นเว้ย น้ำเกี่ยว สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนแบกเป้นะครับ ก็วันนี้นะครับทุกคนครับ นะ ผมเนี่ยก็ได้มาในป่าอีกเช่นเคยนะครับเนาะ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตรงนี้เนี่ยเป็นลำธารห้วยนะครับ ทุกคนครับเนาะ ทุกคนเห็นต้นไม้ไหม ก็ใหญ่พอสมควรนะครับนะแต่ว่ามันโดนไฟไหม้ เดินเลยมันทำให้แบบว่า มันจะเสียแล้วนะครับทุกคนครับเนาะ ทุกคนครับก็วันนี้ผมจะไปนอน ยอดห้วยตรงนี้นะครับเนาะก็ไม่รู้ว่าในห้วยลำธารข้างบนนู่นเนี่ย จะมีอะไรหรือเปล่านะครับ ทุกคนครับเนาะเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะเดินทาง ไปตั้งแคมป์ในยอดห้วยตรงนี้กันเลยนะครับ ทุกคนครับ โอ้โหรกมากเลย เฮ้ย เฮ้ย ผมเจอกระต๊อบใครก็ไม่รู้นะ ทุกคน เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ทุกคน โอ้ อย่างกับสวรรค์ อีกอย่างผมก็ได้เจอกับกระต๊อบของใครก็ไม่รู้นะครับ นะระหว่างที่ผมเดินทางมาก็ เหนื่อยน่าดูนะ โอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะล้างมือล้างเท้าแล้วก็นั่งพักผ่อนนะ แล้วก็หลังจากนั้นผมจะขึ้นไปสำรวจดู กระต๊อบของใครก็ไม่รู้นะครับนะ โอเคครับทุกคนครับเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะ ขอตัวล้างหน้าล้างตาพักผ่อนก่อนนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะ ขึ้นตรงนี้นะครับ ดู บรรยากาศสวยไหม โอ้โห ใครมาสร้างวะเนี่ย อย่างกับกระต๊อบฤาษีเลยนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเพิงหินนะครับเนาะ แล้วก็ ตรงนี้ก็ จะมีน้ำตกไหลผ่านนะครับทุกคนครับเนาะ ก็คิดว่า นะ มัน perfect นะครับทุกคน ดู ข้างล่างนู่นมองลงไปก็ เป็นน้ำตกนะ ส่วนตรงนี้จะเป็นน้ำตก ไหลผ่านเลยนะครับนะไหลผ่านนู่นเลย นะครับ เนาะ มี ที่กรองน้ำ ที่สำรองน้ำนะครับ นะเวลาที่เราหิวน้ำโดยที่เราไม่ต้องจำเป็นลงไปเก็บข้างล่าง นะเรามาอยู่ตรงนี้ ลงไปตรงนู้นแล้วก็เก็บน้ำได้เลยนะครับทุกคน นะไม่รู้ว่าเป็นกระต๊อบ ของใครก็ไม่รู้นะ เอาง่ายๆเลย สวยงาม เอาเหมือนกับว่าผมเห็นที่พักอีกที่หนึ่ง อยู่ฝั่งนู้น เหมือนมันจะสร้างเพิ่มขึ้นนะครับนะ ผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับว่า ใครมาสร้างในกลางป่าแบบนี้นะครับ เนาะ นี่ สวยมากๆเลยนะครับ นะ โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ ขอตัวพักผ่อนแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ก่อนนะครับนะ แล้วก็จะดู ว่าจะเดินไปข้างหน้าหรือว่าจะ นอนพักผ่อนตรงนี้เลยนะ โอ้โหนี่มันคือ รากของต้นโพต้นไทรนะครับเนาะ นี่นะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะขอพักผ่อนก่อนนะครับ โอ้ย สดชื่นเว้ย น้ำเกี้ยว ใครมายิงอะไรวะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงมาฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับทุกคนครับนะ ตัวเที่ยงเป๊ะเลย ใครมายิงอะไรวะ กูยังกับบึด นี่ครับดึกดำบรรพ์ คืออะไรวะ ตอนนี้ผมเห็นเหมือนคล้ายๆอะไรก็ไม่รู้นะครับดู เหมือนคล้ายๆมีคนมาทำพิธีกรรมนะครับทุกคนครับ นะ ปักธูปเยอะมากๆเลยนะครับ นะเหมือนมีคนมาทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างอ่ะบูชาอะไรหรือเปล่า ดูบริเวณตรงนี้นะครับทุกคน นะ แต่ตอนนี้ผมได้ยินเสียงคล้ายๆปืนนะครับดัง ใครวะทุกคน ทุกคนเห็นไหมใครก็ไม่รู้ ใครวะ ตามมันไปมันไล่ล่าอะไรไม่รู้นะครับทุกคน มันไล่ล่าสัตว์ป่าหรือเปล่า แม่งเอ้ย เล่นอะไรวะ ส่วนครับ มันไม่ใช่งานไม่ใช่การแล้วล่ะ มียิงขู่เราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าทางที่ดีเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับดีกว่านะครับ โอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมพักกล้องก่อนนะ เดี๋ยวจะเกตที่นู้นแล้วนะ ตอนที่ผมปลอดภัยนะ คุณ เฮ้ย ไปแล้วเนี่ย เปียกหมดเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เที่ยงอยู่นะ คาดว่า น่าจะกลับไปถึงนะครับ เพราะว่าผมมาเนี่ยประมาณสัก3 ชั่วโมง กลับไปถึงที่บ้านเนี่ยประมาณบ่ายสาม 3:30นะทุกคน ทุกคนครับก็ คลิปวิดีโอของผมนะครับก็ขอจบลงนะตอนนี้เลยนะครับ นะ ก็ใครชอบคลิปวิดีโอของผมนะครับฝากกดไลค์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะครับ นะเพราะว่าผมต้องเดินทางอีกไกลเลยนะครับขอปิดคลิปณตอนนี้เลยนะแต่ว่าระหว่างที่ผมเดินทางกลับถ้าเจออะไรที่ แปลกประหลาดเนี่ยผมจะคอยอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยได้รับชมพร้อมๆกันนะครับทุกคนครับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม